สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สเต็ปไก่ตัวผู้นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่ Wild West เกลือครับ ไปเยี่ยมลุงกำนันค่าย Pragmatic กันหน่อยนะครับ เกมนี้ภาคนี้เป็นภาคปกติภาคแรกนะครับ ไม่ใช่ Megaways นะ ก็ผมว่าจะมาปั่นหาฟรีเกมกันหน่อยครับ ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกันก่อนลุยยังไงก็รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ทุนผมเอาเข้ามาวันนี้ที่ สองพัน นะครับ ก็ ไม่ซื้อนะครับ ผมว่าผมจะไม่ซื้อกับลุงกำนันนะครับ จะปั่นหาของเอาเองดีกว่า เริ่มต้นเอาเบ็ด สิบก่อนแล้วกันนะครับ เบาๆ เดี๋ยวค่อยไล่ไปเรื่อยๆแล้วกัน มา กำนันผมว่ากับบ้านหมา โอกาสในการเจอฟรีเกมนี่พอๆกันนะครับ แต่ว่าอาจจะยากกว่านิดนึงกำนันอาจจะยากกว่านิดนึง แต่ก็แล้วแต่คนนะครับอืมแต่ว่ากับบ้านหมาของผมนี่ผมว่าอ่ามีมีพี่เบิ้มอีกลุงเบิ้มนะบิ๊กแบดตระกูลบิ๊กแบดนะครับผมว่าสามเกมนี้เป็นเกมที่ ปั่นธรรมดายังพอ เขาเรียกว่ายังพอได้หาของฟรีนะ แต่ว่าฟรีเกมบ้านหมากับลุงกำนันเนี่ยแม่งต้องไปลุ้นเอาหนักหน่อยเพราะว่าสำคัญที่วายใช่ไหมแต่วายไม่ตกแม่งก็เท่านั้นนะครับ อ้าวต่อกันขึ้นเป็นเบ็ดสิบหกดีกว่าครับมาอีกห้าสิบครับ จัดไป ไล่จนกว่าจะเจอฟรีเกมครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไล่ได้ถึงขนาดไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุนหายไปเกือบห้าร้อยแล้ว ได้เห็นเพียงแค่สอง scatter เท่านั้นครับยังไม่มีสามสักที big win จ๋าๆก็ไม่มีครับ อืมตอนนี้ลดลงไปเรื่อยครับทุน มาได้แล้วมั้ง อืม นี่จบนี่ร้อยรอบแล้วนะ ร้อยรอบยังไม่มากินทุนไปเกือบเจ็ดร้อยนะครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกันขอเบ็ดสิบแปดบ้างจัดห้าสิบ เดี๋ยวขึ้นยี่สิบ ต่อนะถ้าสิบแปดมันไม่มา โอ้โหขึ้นได้ไหมไม่รู้ครับ ทุนหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อน เฮ้ย มาได้แล้วมั้ง พี่ โอ้มาแล้วครับอืมมาจนได้นะครับหายไปพันหนึ่งไอ้เหี้ยหายไปเยอะพอสมควรนะ หมุนรอบแรกวายไม่ตกครับ รอบสองตกพร้อมดาวแตกนายมาด้วยเอามาด้วยเพื่อน เอาแตกนายมาก่อน ไม่ให้ครับได้แค่วายแถวสาม กดข้ามแม่งเลยไม่ลงครับ <laughs> กดลักไก่หน่อยเหี้ยเอ้ยแม่งจะเอาให้แม่งตกใจเหี้ยเอ้ยกลายเป็นกูเองครับ เฮ้ยวายไม่มาเลยเพื่อน อืมวายไม่มาแบบนี้แม่งไม่ได้อะไรครับ ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะทันแล้วครับรอบหมุนจะหมดแล้ว สองรอบ เชี่ยวายสองตัวทุเรศเกิน เอาแตกในมาก่อนครับถ้าแตกในมายังพอได้ ได้ลุ้นนะอันนี้ลุงกำนันมาด้วยนะครับเออโอเคมีกำนันสี่แถวแล้ว ห้าแถวไปดิ โอ้ยตัวนี้ไม่จ่ายด้วยครับอืมไม่ตรงรายการจ่ายครับได้แค่ไหนสามสามสาม จบฟรีเกมได้แค่ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับเบ็ดสิบแปดยังไม่ฟื้นทุนเลย อืม ดันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้น bet อีกทีหนึ่งขอเลื่อนขึ้นไป bet ยี่สิบแล้วกันนะครับมาจัดกันเอา bet ยี่สิบยาวๆเลยแล้วกันหนึ่งร้อยหมุน ขึ้น bet ต่อคงไม่ไหวแล้วครับมันเหลือพันกว่าบาท มาหน่อยพี่ ลุงกำนันนี่วายมาเยอะใช่ว่าจะไอ้นี่นะต้องไปดูด้วยวายที่มันลงมาให้เรามันตรงรายการจ่ายหรือเปล่านะครับ เหลือพันโอ้มาโอเค bet ยี่สิบก็ได้เจอครับมารอบสอง จัดกันหน่อยวายมาแน่นๆหน่อยเพื่อน ไอ้สัตว์ เออมาหนึ่งตัวสองตัวเอาแล้วครับขาดแถวสามนะอันนี้ไม่ค่อยไม่ตรงรายการจ่ายนะ วายมาอยากได้วายมากกว่าครับ อืมได้ได้ได้แตกในมาเพิ่มครับได้มาสี่รอบโอเค ตามหาวายกันต่อครับ เอาวายแถวสามมาก่อน ไม่ลง อืมวันนี้วายลงยากครับ มันไม่ลงให้เราเลยอ่ะเพื่อน แบบนี้จบแล้วนะแบบนี้ไม่ได้อะไรฮะ วายไม่มา มาแถวสี่ แถวที่ไม่ต้องการครับอยากได้แถวสามเพื่อน โอ้โหแม่งเกินไปมึงจ่ายกูสองร้อยจ่ายกูสิบเท่าไอ้เหี้ยเอ้ยมันแทบไม่จ่ายเลยนะครับแตกในมาก็ไม่ได้อะไรเลย อืมเดี๋ยวผม ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กูเล่นเบ็ดสามสิบดีกว่ามา วัดแล้วครับ อืมขอวัดใจน้องสามสิบกันหน่อยครับ สองฟรี ไม่มียังไม่มีฟรีไหนแจ่มแจ่มว้าวๆเลย เอาฟรีที่สามมาเพื่อน โอ้โหตึงแล้วครับ ตึงแล้วเพื่อนเหลือหกร้อยแล้ว เฮ้ย เอ้ยยอมแล้วเหรอ เอ้ย เอ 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 คูณห้าไนท์สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดครับโอเค โอเคได้นอกมาประคองหาฟรีที่สามขึ้นอีกหน่อย เฮ้ยขอขอเจอก่อนหมดเหลือหกร้อยแล้วว่ะ โอ้ไม่มาเว้ยเพื่อน หืมได้แค่สองว่ะไม่มาสาม เฮียร้อยกว่าบาท โอ้ยเรียบร้อยว่ะ แม่งเอ้ยเซ็งว่ะ โอ้ กำนันไปไม่รอดครับเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยสองฟรี อืมฟรีที่สองเน่ากว่าฟรีแรกอีกนะครับ อืม ไม่รอดครับลุงกำนันวายเวสเกลือโดนกันไป สองพัน ได้เจอฟรีนะครับแต่ว่าวายไม่ตกก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไปไม่รอดนะครับโดนมันเจี๊ยไป สองพัน ฝากไว้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ผมไปละ บ๊ายบาย